เมื่อประมาณปลายปี 2557 เราเจอกับวิกฤตของน้ำท่วมไปนะคะก็ส่งผลแล้วก็ที่สำคัญในพื้นที่ภาคใต้
ครับ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าความเสียหายยังคงมีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการค่ะได้มีการนำน้องอาชีวะนะคะลงไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ความเสียหายบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะกับคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญค่ะ
ร่องรอยของกำแพงและผนังบ้านหลายครัวเรือน แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงจากมหาอุทกภัย เมื่อปลายเดือนธันวาคม 2557 และนับว่าร้ายแรงที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี และรัฐกลันตัน ตรังกานู ปาหัง เปรัก และปาลิสของประเทศมาเลเซีย ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
Air itu sekat palung.
Kat kepala. Lepas tu pasal rumah dalam rumah tu punah gapo tu.
Mesin basuh peti.
Di
Oh, dapur-dapur ge.
tempat tidur apa semua.
Oh, semua.
Tak boleh ambil gapo kakak.
Tak boleh.
Air kat apa kepala, 7 kaki. Punah habis barang, selai habis.
Punah habis balik. Air mari malam ke tengah hari?
Malam.
จากเหตุการณ์ดังกล่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.จึงได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งมีศูนย์อาชีวะอาสา และศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ออกให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี และรัฐของประเทศมาเลเซียที่อยู่ติดชายแดน
ในงานนี้เฉพาะอาชีวะเนี่ยเราจัดทั้งเด็กทั้งครูมาประมาณ 200 กว่าคน 220 คนที่จะมาร่วมงานกันครั้งนี้ โดยอาชีวะรอบนี้เราจัดให้อาชีวะ ในทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มา โดยเราเลือก ประกบคู่กับอำเภอของกาลันตัน 3 อำเภอ ซึ่งประสบปัญหาใหญ่เลยนะครับ ในงานนี้เฉพาะอาชีวะเนี่ยเราจัดทั้งเด็กทั้งครูมาประมาณ 200 กว่าคน 220 คนที่จะมาร่วมงานกันครั้งนี้
และนี่นะคะก็คือเด็กอาชีวะจากประเทศไทยค่ะ ที่กำลังตั้งใจซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ให้กับชาวบ้าน ในอำเภอตุมปัตรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย หลังจากที่ได้รับความเสียหายจากการถูกน้ำท่วมค่ะ เด็กอาชีวะที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้จะคัดเลือกตามความเหมาะสมกับการซ่อมแซม ได้แก่ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า และช่างอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งหมด 117 คน ซึ่งทำให้เด็กอาชีวะเหล่านี้ได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ พร้อมทั้งได้ลงมือปฏิบัติงานจริง
ได้ประสบการณ์ครับ
ได้แบบมาช่วยชาวบ้านแบบนี้ครับ ก็ดีใจแล้ว
ถ้าครั้งหน้าค่ะ มีการให้มาช่วยเหลือแบบนี้อีกน้องอยากจะมาอีกไหมคะ
มาครับเต็มที่ครับ
ก็รู้สึก ยินดีนะครับที่มาได้ มาช่วยเหลือเพื่อนบ้านเพื่อน ร่วมประเทศนะครับ ประสบการณ์เมื่อเราไม่มีอาจารย์ ไปพบเจอเรื่องราวจริงๆนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับ
ในครั้งหน้าเราจะไปดูอีกหนึ่งหลักสูตรของอาชีวศึกษาที่ได้มาให้บริการ รวมทั้งถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจที่มอบให้กับประเทศเพื่อนบ้าน มนูมาตรวงศ์ถ่ายภาพ วรารัตนาชัยพัฒน์กุลเจริญ ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน